ไอ้เจ้าอสูรข้างขึ้นที่ 5 เกียโกะเนี่ยนะครับมันเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะครับทุกๆคนคงจะเห็นรูปร่างมันแล้วล่ะมันอยู่ในไหแล้วก็ยึกยือยึกยือออกมานะครับมีมือเยอะๆตาก็ไปอยู่ตรงปากไปอยู่ตรงหน้าผากก็มีปากก็ไปอยู่ตรงตาอะไรก็ไม่รู้นะครับตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่ดูออกกันหรือเปล่าครับเราไปคุยกันในคลิปนี้นะครับว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับแล้วก็เรื่องราวของเกียโกะตอนเป็นมนุษย์นะครับรวมถึงความสามารถของเกียโกะด้วยนะครับเกียโกะเนี่ยนะครับเราจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อยู่แต่ในไหใช่ไหมเราเห็นเกียโกะครั้งแรกนะครับก็ตอนที่ประชุมรวมตัวของอสูรข้างขึ้นนั่นเองนะครับเหตุผลการรวมตัวครั้งนี้นั่นก็คือมีอสูรข้างขึ้นที่โดนฆ่าตายไปนั่นก็คือดาคิกับกิวทาโร่ซึ่งเป็นข้างขึ้นที่6นะครับโดนนักล่าอสูรฆ่าตายไปนำโดยเสาหลักเสียงอุซุยเทนเงินนั่นเองนะครับซึ่งการตายครั้งนี้เนี่ยเป็นการตายครั้งแรกของอสูรข้างขึ้นในรอบ 113 ปีทีเดียวนะครับจึงมีการรวมตัวเหล่าอสูรข้างขึ้นมารวมตัวกันณปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเองทีนี้การรวมตัวกันครั้งนี้เนี่ยนะครับเกียโกะเนี่ยนะครับไอ้เจ้าอสูรข้างขึ้นที่5เนี่ยนะครับมันก็ได้มีข่าวมาบอกมุซันครับซึ่งเป็นข่าวสำคัญมากนะครับมาบอกกับมุซันนั่นก็คือที่อยู่ของหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับซึ่งหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญของเหล่านักล่าอสูรเลยทีเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่านักล่าอสูรเนี่ยนะครับมันจะต้องมีดาบนิจิรินมาต่อสู้ใช่ไหมฮะไม่งั้นตัดคออสูรไม่ตายเพราะฉะนั้นดาบนิจิรินหรือว่าอาวุธต่างๆเนี่ยนะครับที่ตีขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะปราบอสูรเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญของนักล่าอสูรเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าหมู่บ้านช่างตีดาบถูกลุกลานถูกทำลายไปแล้วก็หรือว่าช่างตีดาบตายกันเยอะๆเนี่ยจะทำให้ผลิตอาวุธกันไม่ทันนะครับทำให้กำลังของหน่วยพิฆาตอสูรอ่อนแอลงเป็นอย่างมากอสูรจึงจ้องเล่นงานที่นี่เป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าก็เจอจนได้นะครับโดยเกียโกะเนี่ยมีคาบข่าวมาบอกมุซันเรียบร้อยมุซันก็เลยส่งเกียโกะเนี่ยไปแล้วก็ส่งฮังเทนงูที่เป็นข้างขึ้นที่4เนี่ยไปบุกหมู่บ้านช่างตีดาบอีกด้วยเราจะเห็นที่หมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยเกียโกะมันก็จะโผล่จากไหใช่ไหมฮะมาต่อสู้กับมุอิจิโร่เสาหลักหมอกนั่นเองเจ้าเกียโกะเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ตื่นเต้นง่ายๆกับอันนู้นอันนี้อันนั้นชอบหาแรงบันดาลใจเพื่อที่จะไปทำงานศิลปะนะครับอารมณ์หงุดหงิดก็ง่ายซึ่งไอความติดเล่นของมันเนี่ยนะครับทำให้เกือบจะฆ่ามุอิจิโร่ที่เป็นเสาหลักหมอกได้แล้วแต่ว่าก็ดันไม่ฆ่านะครับเพราะว่ามุอิจิโร่เนี่ยโดนมนต์อสูรโลหิตของเกียโกะเนี่ยขังอยู่ในน้ำแล้วมุอิจิโร่เนี่ยก็ไม่สามารถออกไปได้ถ้าเกิดว่าเกียโกะจัดการมุอิจิโร่ตรงนั้นไปได้เนี่ยก็สามารถจะกำจัดเสาหลักหมอกไปได้อย่างง่ายๆทีเดียวแต่ก็ไม่ยอมทำนะครับปล่อยให้มุอิจิโร่เนี่ยออกมาได้ทีเดียว แล้วก็ยังมีตอนที่ไปเห็นฮากาเนสึกะนะครับช่างตีดาบที่ตีดาบให้กับทันจิโร่เนี่ยรับดาบอยู่ แล้วก็ไม่ยอมสนใจอะไรเลยครับคือมีอารมณ์จดจ่อกับดาบมากๆเลยไม่ยอมสนใจตัวมันเองเนี่ยตัวมันบุกมาถึงนี่แล้วเกียโกะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมสนใจทำให้เกียโกะโมโหเป็นอย่างมากนะครับทีนี้ครับเจ้าเกียโกะคนนี้เนี่ยตอนเป็นคนเนี่ยมันเป็นอะไรก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปดูว่าตอนเป็นคนเนี่ยมันเป็นยังไงเราไปดูความสามารถก่อนดีกว่าเพราะว่าจากความสามารถเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าเจ้าเกียโกะเนี่ยมันเป็นอะไรมาก่อนนะครับด้วยความสามารถนะครับที่ทำให้มุอิจิโร่เกือบจะตายนะครับมีชื่อว่าไหนรกวารีครับก็คือการขังเอาไว้ในน้ำนั่นเองมุอิจิโร่เนี่ยอยู่ในน้ำตั้งนานเกือบจะขาดอากาศหายใจแล้วนะครับดีมีคนมีเด็กจากหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยมาช่วยนะครับจึงได้รอดไปได้นะครับอีกความสามารถหนึ่งก็คือมัจฉามรณะเข็มพันเล่มนะครับก็คือจะเป็นปลาแล้วก็ปล่อยเข็มพิษออกมานะครับมุอิจิโร่เนี่ยโดนพลุนจนเป็นเม่นทั้งตัวไปเลยครับติดเรียกว่าติดพิษอะแต่ว่ามุอิจิโร่นี่ก็ทนได้ใช้ปราณทนได้นะครับสู้กับไอ้ความสามารถนี้นะครับแล้วยังมีเกล็ดสังหารด้วยนะครับจะเป็นการปล่อยพลังไปทั่วๆเลยนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยหลบยากแล้วก็นรกอสูรทะเลอันนี้จะเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกออกมาโจมตีนะครับความสามารถต่างๆเนี่ยมันก็จะบ่งบอกแหละว่าตอนเป็นคนเนี่ยมันทำอะไรเราจะเห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับสัตว์ทะเลทั้งนั้นนะครับทั้งปล่อยหนวดปลาหมึกทั้งปล่อยปลาอะไรต่างๆเพราะว่าตอนที่เป็นคนเนี่ยนะครับเจ้าเกียโกะเนี่ยเป็นชาวประมงนั่นเองซึ่งทำแต่เรื่องแปลกๆนะครับไม่เหมือนชาวบ้านชอบเก็บกระดูกปลาเอามาไว้บ้างแหละจนคนแถวๆนั้นน่ะรังเกียจพ่อแม่ของเกียโกะเนี่ยนะครับออกทะเลไปหาปลานะครับแล้วก็ไม่กลับมาสักทีนะครับรอเท่าไหร่ก็ไม่กลับปรากฏว่าตอนกลับมาครับไม่ได้กลับมาแบบมีชีวิตแล้วลอยขึ้นอืดกลับมาที่ชายฝั่งเลยครับไอ้เจ้าเกียโกะเนี่ยนะครับก็ไปนั่งมองครับนั่งมองศพพ่อกับแม่อยู่อย่างเงี้ยโดยเจ้าเกียโกะเนี่ยเริ่มคิดว่าศพพ่อแม่ที่ขึ้นอืดเนี่ยมันก็สวยงามนะมันก็เป็นศิลปะมันมีคุณค่าทางศิลปะนะมันมีจิตวิญญาณอยู่มันสวยเหลือเกินก็นั่งดูไปนะครับศพของพ่อแม่ตัวเองนะครับแทนที่จะเสียใจแต่ว่าก็นั่งดูไปเรื่อยๆเพลินๆแล้วก็มีเด็กๆเนี่ยครับบางคนเนี่ยมาล้อไอ้เจ้าเกียโกะด้วยว่าแกนะมันตัวประหลาดแกนะมันบ้าแกนะมันโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้เจ้าเกียโกะเนี่ยก็เลยฆ่าพวกเด็กที่มาล้อตัวเองเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็เอาศพหมกไว้ในไหครับจนพ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยรู้ว่าเกียโกะทำแบบนี้นะฮะ พ่อแม่ของเด็กๆพวกนั้นน่ะก็เลยเอาฉมวกมาแทงเกียโกะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะแต่ผ่านไปครึ่งวันแล้วเจ้าเกียโกะมันก็ยังไม่ตายสักทีครับไม่รู้มันอึดมาจากไหนนะมุซันพอดีเดินผ่านมาเจอครับกำลังจะตายแล้วเกียโกะกำลังจะตายแล้วก็เลยทำให้เป็นอสูรซะเจ้าเกียโกะเนี่ยก็เลยรอดชีวิตแล้วก็มากลายเป็นอสูรอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ โดยในร่างที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยที่มันโผล่มาจากไหเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวประหลาดประหลาดใช่ไหมปากอยู่ตรงตาส่วนตาไปอยู่ตรงปากตรงหน้าผากมั่งแหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอมันกลายร่างจริงออกมาเนี่ยร่างจริงของมันจะบอกว่าคล้ายๆงูก็ไม่ผิดนะตัวก็ยาวๆนะครับเกล็ดเนี่ยสวยเงาวับเลยนะครับมันบอกว่าตัวมันเองเนี่ยทำเกล็ดแบบให้เงาแล้วก็แข็งแรงเหมือนเพชรเลยทีเดียวที่มือก็เป็นลักษณะเป็นพังผืดเหมือนกับกบเหมือนกับปลาอะไรอย่างนี้เลยนะครับไอ้ร่างเนี้ยไอ้ร่างจริงมันเนี่ยค่อยดูเป็นปลาเป็นอะไรหน่อยนะครับไอ้ร่างก่อนนั้นเนี่ยดูไม่ออกเลยทีเดียวแล้วก็ไอ้เจ้าเกียร์โกดตัวนี้นะครับดูถูกสิ่งมีชีวิตดูถูกทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวที่ไม่ดูถูกครับก็คือมุซันนั่นเองเพราะว่าชีวิตของเกียร์โกะเนี่ยมันก็อยู่ในน้ำมือของมุซันมาตลอดนั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องความเล่นขี้เล่นของมันเนี่ยครับความเป็นจิตรกรความสมบูรณ์แบบอะไรของมันเนี่ยตอนที่มาที่หมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยมันก็ได้สร้างสรรค์ผลงานของมันมาซึ่งงานนี้ก็ใช้ชีวิตของช่างตีดาบหลายคนทีเดียวนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ชอบเล่นสนุกกับคนแล้วมันก็เล่นสนุกจนเกินไปจนไปแพ้เสาหลักหมอกโทคิโทมุอิจิโร่จริงๆทั้งที่ฆ่าได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนี่เองนะครับสุดท้ายนี้นะครับมันก็ไม่ไหวนะครับจบชีวิตไปด้วยการ1ต่อ1ตัวต่อตัวกับเสาหลักหมอกโทคิโทมุอิจิโร่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจ้าเกียร์โกะเนี่ยมันไม่เก่งนะนั่นก็เป็นเพราะว่ามุอิจิโร่เนี่ยนะครับได้ความทรงจำกลับคืนมาพอมุอิจิโร่ได้ความทรงจำกลับคืนมาเนี่ยทำให้เขามีสมาธิในการต่อสู้มากขึ้นแล้วก็ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมุอิจิโร่เนี่ยเปิดรอยปราณขึ้นมาได้แล้วครับทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยรวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับทำให้เจ้าเกียร์โกะเนี่ยแพ้ไปแล้วก็สู้ไม่ได้ครับแล้วก็สิ่งสำคัญสุดท้ายเลยนะครับไอ้เจ้าไหของเจ้าเกียร์โกะเนี่ยมันไม่ได้มีเอาไว้เข้าเข้าออกออกไม่ได้มีเอาไว้ซ่อนตัวหรือไว้โจมตีอย่างเดียวนะไอ้เจ้าไหเนี่ยแหละครับมันยังเป็นรายได้มันยังเป็นตัวทำเงินอย่างดีให้กับกิจการของมุซันอีกด้วยนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะของไอ้เจ้าเกียร์โกะนะครับที่หลายๆคนอาจจะดูแล้วเอ๊ะมันเป็นตัวอะไรนะครับแล้วอดีตมันมายังไงเพราะว่าทุกตัวอสูรพอมันจะตายมันจะมีอดีตย้อนขึ้นมาแต่ไอ้เจ้าเกียร์โกะเนี่ยเป็นตัวที่ตายแล้วตายไปเลยนะครับก็เนี่ยแหละครับมันเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับผมก็เนี่ยแหละครับผมเรื่องราวตอนเป็นมนุษย์ของเจ้าเกียร์โกะแหละครับ ในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ